สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
แต่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lovelovejaja นะครับผมก็เสียงอาจจะดูง่วงๆนิดนึงวันนี้ว่ามันเพิ่งตื่น นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 11:19 นอยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับ ซึ่งผม Honkai Star Rail ผมไม่ได้เล่นเองนะฮะ อันนี้อยู่กับคุณตูนนะครับ คุณตูนเหมือนเดิมนะฮะ
เย่
เย้
เย่
ไอ้เหี้ย คือวันนี้เนี่ยจะมาทำคอนเทนต์เปิดกาชาเฉยๆ เพราะว่าต้องบอกงี้ก่อนว่า Honkai Star Rail เนี่ย ผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ก็เลยจ้างตูนให้มาเล่น เพราะว่าอยากได้ Saber ให้มาเก็บให้มาอะไรอย่างงี้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็มีเยอะ
อืม
มีโลเยอะประมาณหนึ่งจะได้สุ่มแล้ว ผมอยากให้คุณตูนอธิบายสรรพคุณ ID ผมหน่อยครับว่าตอนแรกที่คุณเข้ามาคุณพบอะไรบ้าง
ครับผมไอดีเฮี้ยนี่นะครับตอนเข้ามาตอนแรกครับไม่เอาเฮี้ยอะไรเลยครับ มันไม่เล่นไหนสัตว์เหมือนมึงแบบจะเลิกเล่นแล้วปุ๊บสุ่มสุ่มสุ่มแม่งแล้วแม่งได้ไอตัวมาสามสี่ตัวตอนจะเลิกเล่นอะไอ้เหี้ย
คือตอนนั้นกูเล่นเพื่อแบบกูเล่นเพื่อสุ่มอย่างเดียวอ่ะกูตอนช่วงหนึ่งกูได้ตัวนั้นตัวนี้แล้วก็เล่นมาเพื่อสุ่ม
อืม
แต่เล่นไม่ค่อยเป็นนะ
กูเชื่อไอ้เหี้ย คือคุณมาดูในไอดีไม่มีอะไรสักอย่างสมบูรณ์เลยเว้ยพูดจริง แบบ
แล้ว item อ่ะ ไม่มึงดูกูใส่ให้แซมโป้แบบสุดตีนเลยนะเว้ย
โอ้ย เออเหี้ยกูจนไม่กล้าไปเปลี่ยนอ่ะเอาจริงกูหาของใหม่ให้เป็นอย่างเดียว
ไหนมึงดูแซมโป้กูดิ
เดี๋ยววะสโปโกสกี้
ไหน ด้านล่างสวานหรือเปล่าชื่ออะไร
เฮ้ยไอ้สัส
นี่คือกูแบบกู ไม่รู้แหละกูชอบ <laughs> กูชอบตัวนี้
ครับ ชอบแล้วไม่อัพสุดนะมึงอ่ะ
ก็เฟืองตังอ่ะ
มึงอัพอะไรนี่ โอ้ยครับผมไม่เป็นไรเว้ย นี่มีแบ็กสวอน
แม็กซ์วอน
มีแบ็กสวอนด้วย คือตอนที่เล่นอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะแบ็กสวอนเวลประมาณ60ได้แต่ตัวอื่นอ่ะแบบ
อ่า
เจดโรนเมย์อาเจลอน อาเจตี้แม่งเวล70อ่ะ ไอ้ไปลู่ไอ้ ลัวชาเนี่ยแล้วก็ตัวห้าดาวอีกสามตัวเนี่ย เวลหนึ่งหมดเลยเวลหนึ่งหมดเลยแบบไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยเล่นยังไงวะ
เรื่องนี้หมดเลยไม่แล้วมึงดูไอ้ตัวสีดาวกูเน้นเล่นแต่ตัวสีดาว
เออ โอ้โหสัตว์คือตัวสีดาวที่ตอนที่กูเข้ามาเล่นอ่ะเว้ย ไอดีมึงอ่ะ มีแค่กาลาเกอร์นะที่มันเวลหนึ่งแต่ที่เหลือมึงปั้นหมดเลยแล้วมึงไม่ปั้นห้าดาวไว้ไอ้เหี้ย
ไม่คือกูเล่นเน้นเล่นอย่างนี้เว้ยคือในทีมกูอ่ะมันจะมี
อ่ะ
ตัวแท้งตัวหนึ่งไม่ไอตัวเกาะมันชื่ออะไรนะตัวเกาะน้ำแข็งที่กูชอบใช้อ่ะ
เจ็บปากเจ็บปาก
เออเจผาด ไม่เจผาดก็ จะเป็นตัวพระเอกเป็นพระเอกธาตุไฟแล้วทีนี้อีกตัวหนึงจะเป็นนาตาชาอีกสองตัวเนี่ยไม่อีกสองตัวจะเป็นคู่แซมโป้กับตัวสายฟ้าอะไรนะสวานใช่ปะ
เซอร์วอลเซอร์วอล
เซอร์วอลเออแซมโป้กับเซอร์วอลแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นจิงหลิวกับเบสก็กูเล่นแค่นี้
อืม
<laughs> เกิดแค่คืออันที่อันอื่นนะก็พยายามอัพนะเว้ยแบบไอ้ตัวผู้เป็นหนึ่งเดียวกับความรักอะกูพยายามแบบอัพเพื่อเอามาเล่น skill กายภาพแต่มันกูเล่นไม่ค่อยเป็นว่ะก็เลยแบบไม่ได้เล่นไม่ได้คือตอนนั้นมันไม่มีเวลาด้วยไง ตอนม.5 เนาะประมาณช่วงม.5
อ๋อ
เทอม 1แล้วตอนที่เล่นไม่ก็ม.4
เออ
เทอม2ก็
อืม
ไม่มีเวลาเยอะก็เลยก็เลยไม่ได้คิดมากตอนนี้ก็จะเข้ามหาลัยแล้วครับก็ไม่มีเวลาเล่นจริงก็เลยจ้างตูนเล่นนะก็บอกไว้ก่อน ซึ่งวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะสุ่ม
ครับ
Saber มาพอดี Saber มา 11 โมงเกินยาวชิบหายเลยเอ๊ะ Saber มาแล้วนะฮะโอ้คุณตูนคุณฟาร์มให้ผมเนี่ยได้เยอะมากนะมี roll อยู่110คือตอนแรกอะไรวะฟาร์มจาก52 roll เป็น90 roll ภายในชั่วโมงเดียวอะ มึงทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
เออ เขาเรียกว่ากูบ้าไอ้สัตว์จู่ๆก็เปิดโหมดกูบ้าคลั่ง เออเหี้ยไอดีของมึงมันพอที่จะไปต่อได้ไง เออเห็นแล้วแบบคันไม้คันมือ
มันมีอะไรแต่แค่แบบว่าไม่ได้ตีบวกใช่ไหม
เออใช่มึงไม่ตีบวกอะไรสักอย่างเนี่ยของแม่งขาดขาดเกินเกินตัวที่พอถูๆไถๆไปได้ตอนนี้คือจิงหลิวกับเบลดซึ่งมึงขาดทิบบี้เพราะงั้น
ทีวีคืออะไรวะ
ถ้าก็ นี่ตัวนี้
อ๋อ
นี่น้องน่ารักเป็นตัว support สาย HP มันก็เลยเล่นกับเบลดกับจิงหลิวได้ดี
มันดูละครมันดูน่ารักจังวะดูแบบว่ามีความแบบ แบ๊วแบ๊ว
เออน้องมีตั้งสามคนเลยนะเว้ย
ตุ๊กตา เหรอ
เอ้ยมึงสุ่มมาได้สามคน
เออ เอ้ยเอ้ยกูได้ตัวละครนั้นยังไงกูเหมือนกูจำได้ว่ากูไม่เคยมีนะ
มาถึงตัวไหน
ไอตัว กูเห็นอยู่อันนึงอ่ะมึงกดเข้าหน้าตัวละครดิ
ไหน
เลื่อนลงไอตัวนั้นอ่ะไอธาตุ cosmic อ่ะ เลเวล 1อ่ะ
ควอนตัมเหรอ
เออเออควอนตัมแต่ตัวเนี้ย
<laughs>
มันคือตัวจาก Fate เหรอ
หน้าไม่คุ้นใช่ปะ
ไม่คุ้น
เออกูก็ไม่คุ้นเหมือนกัน มันคืออาเธอร์ไอ้เหี้ย
<laughs> อาเชอร์มันคือตัวอะไรวะ ไม่เคยดู Fate นะฮะ
ฮะ อ๋อเออเออเหี้ยมึงไม่เคยดูนี่หว่า อาเธอร์เป็นตัว
แล้วมัน อ่า
ยืนคู่กับ Saber เลยนะเว้ยเนี่ย
อ๋อ นั่นมันมีเอดูมะเอริชไหมวะ
เออ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอนุมาเอลิสมันของใครวะของแลนเซอร์ปะ ไม่ไม่ของไอ้
อ่ะมัน
กิลกาเมสเออ
ไม่ มันไม่อยู่ในเรื่อง Fate เหรอ เอากูนึกว่ากิลกาเมสเป็นชื่อพลังมัน
ไม่ไม่กิลกาเมสเป็นตัวละครไอ้เหี้ย
โอเคครับทุกคนเรามาสุ่มกันเลยก็คือผมไม่ได้โหลดเกมนะฮะก็คือจะให้คุณตูนสุ่มให้เลย
ห่วย ที่ตัวทองกู ครับผม
เฮ้ยเอ้ยอยากเล่นเลยสัตว์แม่ง
อ่าอ่าอ่าอยากสุ่มตรงไหนสุ่มตรงไหนสุ่มตรงนี้ได้ไหม
กระโดดได้ไหม
ไม่ได้พ่อของ
เฮ้ยไปตรงสุดขอบจักรวาลดิ
โอ้ นี่สัตว์ดาวอย่างสวยอ่ะ
อันนี้มันมีกี่ดาวแล้วเนี่ย
ก็สี่ห้าสี่ดาวห้าดาวนี่มั้ง
เทนทาโคนี่คือดาวที่สามใช่ไหม
เออใช่งั้นดาวนี้ก็ดาวที่สี่
อ๋อกูอันไอดีกูถึงเล่นถึงดาวนี้
อืมดาวเอ็มโฟเรียสเพราะว่ามันมีปุ่ม skip แล้วไงตอนแรกอะกูกะเอาเล่นในเรื่องแค่เอาตัวหลัก ธาตุน้ำแข็ง ตัวนี้พอกูได้มาปุ๊บกูไม่เล่นในเรื่องต่อเลย แต่พอปุ่ม skip มากู skip จนเกมจบแล้วอะ
ฮะ
เจ๋งไหมล่ะ เออ
จริงเหรอ
เออกู skip หมดแล้วไอ้เหี้ย
คือตูนเนี่ยเล่นรหัสหลักอยู่แล้วนะรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วซึ่งแบบว่าก็อันนี้แบบ จ้างเล่นก็เลยแบบ skip ได้อันไหนลองสุ่มดิกูอยากสุ่ม
อืม
สุ่มเลย
ได้
จัดเลยจัดเลยไม่รอละจัดเลย
เอาเชลอนขึ้นนานแล้วกัน
เออเอาเชลอนนี่แหละ
มา
เท่ดี มาครับ Saber
10โลแรก
10โลแรกเอ้ยกูมีการันตีบอกว่าวะกูจำไม่ได้ว่ะ
เออ การันตีอะนะมันมีประมาณ90โลแต่อยู่ที่ว่ามึงจะหลุดเลยหรือเปล่า
คือ ก่อน90โลมันจะมีหลุดแต่ถ้าหลุดเลยไปรอบหนึ่งแล้วอีกรอบหนึ่งก็จะไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ใช่อีกรอบจะเป็นการันตี
อ่า และจะได้รับในอีก200 warp คืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็น light cone ของอาเชอร์
อ๋อ
เออ light cone นี้ของดีมากเลยนะเว้ย
ต้องสุ่มเยอะเลยว่ะไอ้สัส
เอ้ยไม่เป็นไรแค่200ทันอยู่แล้วมั้ง
กูว่ากูได้กูว่ายังไงกูเอ้ยแต่ตอนกูเลิกเล่นไปกูรู้สึกกูได้ตัวเยอะแปลกๆว่ะ
อืม ตอนนี้กลับมาได้ละคิดว่าจะได้ไหมล่ะ
ไม่ได้กลับมาเล่นคุณเล่นให้ผมนี่
อ่าเอ้ยดีมันก็กลับมา on เหมือนกันแหละนะเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูโชคมา10 โลแรกมาเลยอ่ะ
อ่า อ่ะ10 โลแรกไปเลยครับผมปอมปอม
มาเลยอ่ะมาเลยอ่ะ
ฮึบ
อือหือ
แหม เออ skip ไปเลยเฮีย
มาแต่สี่ดาวไอ้สัส
เอ้ยมันมีตัวละครอื่นไหมสีดาว
ไม่มีนะนี่คือมันไม่มีตัวข้างตู้
มีตู้นี้ อ๋อ
สี่ดาวตู้นี้มันจะมาอะไรก็ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
โคตรโหด
20 โลครับ
มา
ชวิงอุ้ย
อือหือ
อย่าง
เกลือเหมือนเดิม
เออเออกูจำได้แล้วมันจะมีวิธีดูอยู่นี่หว่า
ใช่ต้องดูรอบสอง
เฮ้ย
ตอนที่ อืม ตอนดูใบสะบัดรอบสองอะรอบนั้นแหละ
เออ นี่30โลเนาะ
30อือหือเกลือเหมือนเดิม
คือว่าใบรอบแรกมัน sample กูเต็มแล้วเปล่าวะ
เออแซมเปิลมึงเต็มละ อันนี้รอบเท่าไหร่รอบสี่
เฮ้ย เออ ได้เปล่าวะใช่ปะ
ไม่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ใช่ปะ ลืมแล้วดูยังไง
อืม
นาตาชา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้ นาตาชาโรมานอฟมาอะไร
ปึ้ง เฮ้ย
อืมรอบห้า ไม่ได้
เชี่ยแม่งเล่นกูเต็มเลยว่ะตูนเดี๋ยวกูเติมมันนึง
เฮ้ย มีตังค์เหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อนคุณเติมจ่ายค่าจ้างกูก่อน
เดี๋ยวเติม Battle Pass เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเติมตั๋วเสบียงรถไฟ
อืม อันนี้รอบหกอ่ะ
รอบ
รอบเจ็ดนะ
70โล
ใกล้ซอฟไปที่แล้ว
เฮ้ย อุ้ยมาเฮ้ย 70โลไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยมาเร็วอยู่นะ
เดี๋ยวดูดิดูดิดูดิได้ตัวอะไร เนี่ย
ดูดีสัตว์
เชียร์ถ้าหลุดเลยนะสัส
อย่าหลุดอย่าหลุดขอร้อง
จะหลุดนะกูขอร้องกูอยากได้มึงมากกูจ้างเพื่อนกูเล่นเลยนะเว้ย
อย่าหลุด
ปึ๊บ
61
หก
62
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
63 64 65 66 67ไอ้สัตว์68ลึกนะเนี่ย
โอ้โห70ด้วย
69 อืม
เฮ้ย
เอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ เออ
70โลครับทุกคน70โลไอ้เหี้ย70โลมาเด้มาเด้มาเด้
เออ
อี
เออสัตว์นี่เท่ไหมล่ะ
ส่งรูปให้หน่อยส่งรูปให้หน่อย
แป๊บนึงแคปแม่ง
ส่งรูปให้ด้วยเด้อ เออ
ได้ได้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ ต่อไหมต่อไหม
โอเค อ่ะตู้นั้นดิ
ตู้นี้นะ
อ่ะจะต้องไอ้ไลโคนมึงคิดว่าระหว่างไลโคนกับตัวน้องตัวน่ารักตัวนี้ควรจะเอาตัวอะไร
น้องดีอ่ะ คุ้มกว่าเยอะ
แต่ไลโคนจะไม่มีโอกาสกลับมาเนาะ
แต่ว่าน้องอ่ะเป็นตัวจำเป็นนะเว้ยไร้คนมันหยุด3 เดือนนะเพื่อน
โอเคโอเค เฮ้ยสุ่มวันแรกว่ะภายในระยะเวลาตอนนี้11
เนี่ยไร้คน
โมงครึ่งนะครับก็คือ30นาทีคือ70โลได้ Saber ตัวหนึ่ง
อืม ต่อมาครับทิบบี้
โอเค มาทิบบี้เลยลองอันนี้ไม่ได้อะไรมากเพราะ มันนับ มันนับแบบเดียวกันไหมตูน ตู้หนึ่งอะ
นับแบบเดียวกันแต่ว่าจำนวนการสุ่มมันนับแยก
อ๋อ
เอาไอสัตว์
โหลดโหลด
ไม่ได้กดอันนี้นาน
เฮ้ย ยัง
มึงไม่สุ่มนานอะปอดการขึ้นมันเลยไม่ได้เรียกว่าไงถ้ามึงไม่ได้สุ่มไปประมาณแบบ ห่างกันประมาณเดือนครึ่งอะประวัติมึงจะหาย
อ๋อ
อืม อือหือ
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้ Saber แล้ว
เย้ เฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หึ
ไอสีทองทองอ่ะเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อ๋อ มันแจกจี้อันนี้เพื่อ ให้เราเอาไปแลกตัวละครห้าดาวได้เว้ย
อ๋อ
อืมแล้วไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ตอนนี้เป็นหลัวชากับลวนเมย์ที่มึงมีทั้งคู่แล้ว กูเลยไม่ได้เอาอะไรให้มึง
โอเคก็ถ้าจะเอาก็คือเอาไว้เพิ่มอันนี้ใช่ไหม
เพิ่มอะไร
เพิ่มไอ้ดาวมันอ่ะเขาเรียกอะไร อี
Constellation ใช่
เออ
เอ้ยเอโดรอนเอโดรอนเกมนี้เรียกเอโดรอน
อีโดรอนอีโดรอน เชียเท่ว่ะ
สุดโทษที
Saber มึง Saber นี่เป็นตัวละครที่คือแบบว่าถ้าถามว่าถ้าสมมติมีผู้หญิงแบบนี้ในชีวิตจริงก็จะชอบผู้หญิงนิสัยแบบนี้นะฮะ
อื
ผมเป็นคนชอบผู้หญิงนิสัยแบบนี้สไตล์นี้
ม อ๋อง่ายๆคือชอบ Saber
กูชอบตัวละครกูชอบลิซ่าฮอกอายอ่ะมันนิสัยคล้ายๆกันไม่รู้ดิกูไม่ได้ดู Fate แต่ว่าเท่าที่ดูแบบผ่านๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือชอบ
ก็ชอบนะชอบ
เออ
ใส่ของ โอ้อัพเลยอัพเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะครับจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งคือกูไม่ได้เตรียมของมา
ไม่เป็นไร QR มาตูน QR มา เอ้ยตูนมึงกดอันนี้ดิ
โอ้ย กดอะไร
มึงกดตามกูออกมากดกากบาท กดตั้งค่า แล้วกดลงร้านค้า
ร้านค้าร้านค้า อ่ะ
เออ อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
skin ไฟไฟ
มี skin ด้วยเหรอแล้วเอ้ยกูอยากได้ไฟไฟจังเลยกูไม่มีใช่ไหม
เออ ไม่มีไม่มีตัวตก meta แล้วอย่าเลย
นี่มึงกดอันที่สองอ่ะ แล้วมึง
เออ
กดซื้อเห็นไหม
หืม
มึงกดซื้ออ่ะแล้วมึงกดเป็น QR code อ่ะ
อ๋อ ทำได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
ไอ้มันไม่ใช่ในคอมไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูจะเติมมาตูน
เอ้ยเหี้ยมึงค่อยโหลดเอาเองเด้อ
โอ้ยก็ได้วะ
เออนี่มึงอย่าลืมเซ็นเซอร์เมื่อกี้นะว่าอีเมลหลุด
เออ
อีเมลลับ
โอเคครับทุกคน เรียบร้อยครับเยสแม่กูได้แล้วนะครับผมก็คือส่งค่าจ้างคุณตูนนะว่า300 บาทนะครับผม
ครับผมครับ
300 บาทแรกคือเออ
อาจารย์
ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วก็คือจ่าย300แล้วจากนี้ตูนก็จะเล่นไอดีผมไปเรื่อย ยาวๆเล่นเหมือนกันเล่นหลายไอดีมึงเล่นกี่ไอดีเนี่ย
โอ้ถ้าเกิดว่ากูได้เล่นไอดีทิวกลับมาก็3ไอดีเลยนะ เออ
อ๋อ ไอดีนี้
แต่ว่า
Honkai Star Rail เดี๋ยวกลับมาเล่นตอนมหาลัย
ไอ้สัส เอ้ยกลับมาเมื่อไหร่ค่อยเอาไอดีไปเมื่อนั้นแหละ
<coughs>
ตอนนั้นมึงอาจจะแบบเรียกไงไอดีโหดสัตว์แล้วก็ได้
เดี๋ยวอัพเสร็จเราจะมารีวิว skill ให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะฮะ
ครับผมแต่จริงๆกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า skill มันทำอะไรได้ไม่ดูเลย
เรามา test พร้อมกันไง อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมเพราะว่า
อ่า เออ
เอ้าไอสัตว์ กูกดปิดเหรอ
หึอะไร
เอ้ากู
มึง
คือ
กดปิดโปรแกรมอัดเหรอ
ไม่กูกดปิดเสียงไมค์ใน Discord เสียงไอ้เนี่ยเสียงแชร์หน้าจอคือตอนแรกอ่ะเหมือนมึงไม่ได้เปิดใช่ปะ
อ่าฮะ
แล้ว
เออ
กูอ่ะไปหลงไปกดปิดมั้งอืม
อ๋อคือที่มึงอัดไว้มึงจะไม่ยินเสียงใน
เออ
Discord หรือว่ามึงไม่ได้ยินเสียงแต่ต้น
ไม่ได้ยินเสียงเกมเฉยๆ เสียงแชร์หน้าจอแต่เสียงใน
อ๋อโอเค
Discord ได้ยินอยู่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวมึง ก็ฟังเอาแล้วกัน
เออ โอเคเดี๋ยวเปิดแล้วก็คือ มาดูว่า skill Saber เป็นยังไงฮะเออเปิดเสียงแล้ว
เออ นี่อัพเกือบหมด
หยุดแม่แล้วไม่อัพอันนั้นน่ะ skill หนึ่งเหรอ
มันเป็นการโจมตีปกติไงไม่น่าได้ใช้อ่ะโอ้ย เกลือจัดอะ แต่ไม่เป็นไร โอ้โหเหี้ย defense ขอบคุณมากเกมกระจอก
มันเป็นสายอะไรอ่ะ Saber เป็นแท้งเหรอ
ทำลายล้างทำลายล้าง
อ๋อ
คล้ายๆกับเบส
เออเออ
นี่สัส
เชี ยหล่ออ่ะเฮ้ย
โคตรเท่สัตว์
กูไม่อยากเชื่อว่าอันนี้เป็นตัวละครจากเกมที่
อะไรวะ
<laughs> จากการ์ตูนที่เคยทำมาจากเกมเฮนไต
เออเหี้ย นี่โอเค
เออต้องมีแบบอันนั้นต้องมีแบบ ซิลเวอร์วูฟ
อืมอืม ซิลวูฟมัน buff มาใหม่ด้วยนะเว้ย
นะ
เออ ulti เปลี่ยนเป็นโดนทุกคน โดนศัตรูทุกตัว
เอ้ยดีว่ะ
เออเหี้ยแต่ก่อนมันแบบได้ไง
เช่นนั้นมันก็ติดแพ้ทางธาตุเลยดิ
ไม่นะถ้าจำไม่ผิดคืออัน ไอแพ้ทางธาตุอ่ะมัน ยังอยู่ใน skill ธรรมดาอยู่
อ๋อมันเป็น skill สองใช่ไหม
อืมอืม
研究の価値
อย่าโอเค
ไหนครับทุกคนครับขอดูหน่อย skill Saber
ulti ไปก่อน
ลองตีธรรมดาก่อนไหม
เดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อ อ่ะได้ได้ปาบ
อ่าก็เป็นแบบพุ่งพุ่งไปฟันปกติ
ธรรมดามาก อืม นี่ได้ buff ละ
เฮ้ย ไหนดูซิอุ้ย skill เออทำไมมันไม่อลังการเหมือนแบบตัวเมื่อกี้
อืม อย่าไปคิดมาก อ่ะ
collab เลยนะเว้ยตัว collab เลยนะเออไหนใช้ skill เฮ้ย ยึดแม่ดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์เฮ้ยเยี่ยเหมือนนักเตะแข้งสายฟ้าเลยสัตว์ อุ้ย
เฮ้ยแรงสุดในดีมึงละไอ้เหี้ย
อุ้ย ใช่เหรอ
เฮ้ยสัตว์300,000
ไอ้เหี้ย
เย็ดแค่
เหี้ยได้ตัวเดียวแม่งแบบเจ๋งว่ะอีกตัวหนึ่งมันเอามาเล่นคู่กันได้ไหม
แรงว่ะแรงว่ะ อีกตัวไหนแลนเซอร์นะเฮ้ย
เออ
อาเชอร์อาเชอร์
อาเชอร์อาเชอร์
ไม่ได้มันเป็น DPS หลัก
อ๋อ
อืมสองตัวนี้เป็น DPS ทั้งคู่เลยก็เลยแยกทีมดีกว่า แต่อาเชอร์เป็นตัวที่มึงต้องการ sparkle แบบ100%
กูมีอยู่นี่
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
เออไม่มีไม่เป็นไรเว้ยถ้าว่ามึงอยากได้เดี๋ยวกูสุ่มให้ก็ได้ sparkle เนี่ยเก่งเหมือนกัน
สปาร์เคิลสปาร์เคิลมันหน้าเหมือนทิงหยวนหรือเปล่าวะ
<laughs> จริงยวนมันผู้ชายนะเว้ย
เอ้ยไม่ใช่ ตัวอะไรอ่ะมันมีตัวหนึ่งมันหน้าเหมือนสปาร์เกิลน่ะ ตัวสีดาวอ่ะ
ไข่นอก
สายธาตุสายฟ้า
เซอร์วอล
<coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผมน้ำตาล ชื่อจีนๆหรือเปล่า
ผม ตามชื่อเจ็ค ทิงหยุน
เออ
กลัวไม่นะ
ไม่รู้ดิกูรู้สึกมันเหมือน
สำหรับกู ไม่เป็นไร มาไปดูก่อน
โอเคครับก็คือเอ้ยแล้ว skill ไอ้เลข17ด้านล่างมันคืออะไรวะ
กูไม่รู้เหมือนกัน จากใจนะไม่ได้ศึกษาอะไรไว้เลยเฮ้ย มี skill ขั้นต่อด้วยเหรอ มานาปะทุว่ะ ชื่อ achievement เท่จังวะเนี่ย
เชียโคตรเท่อะไอ้เหี้ยกูได้ Saber มากูพอใจแล้วครับมันหล่อครับ
โอ้โหสัตว์ หนึ่ง cycle เท่ว่ะเหี้ย
รอบที่มึงเล่นยังไงให้เหลือ29รอบเนี่ย
คือ รอบเมื่อกี้ทีมเมื่อกี้แม่งโหดเกินไอ้สัส
เหรอ
เออไอ้เหี้ยมันจบได้หนึ่ง cycle อะ
ไอ้เหี้ยเออทำได้ไงวะโหดเกิน
โคตร เฮ้ยถึงจะมันจะเป็นชั้นที่5ก็เถอะนะแต่ว่าแบบ มึงก็รู้ไอดีนี้มัน ยังไม่ได้แบบเรียกไงยังไม่ได้
อืม
expert ขนาดนั้นมันก็เลยแบบจะช้าๆนิดนึง
เหี้ยมันลำกันเยอะจัดเลยอะ
ซึ่ง เออเนี่ยลำเมื่อกี้แบบลำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันไปกันมาเท่ชิบหาย
แต่กูว่าคอนเดี๋ยวนะคอนเทนต์คลิปกูหมดแล้วตูนพูดไปคลิปดิ
เอาเฮ้ย หลังจากที่พูดพล่ามมานานนะครับมันถึงเวลาที่นินจาเรียกร้องให้ปิดคลิปสักทีก็
ก็เมื่อกี้ก็คงจะตัดออกไงไอ้ตัวส่วนเรื่องอ่ะมันยาว
อ๋อ ก็นะครับสรุปผลในวันนี้นะครับจาก ID ของนิน110โรเราได้ อะไรวะ
Saber
เราได้ Saber มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ในอนาคตเราน่าจะรอกราฟก้าไปเลยทิบบี้ช่างมันละ
ไม่ เออรอกราฟก้านะครับว่าเรา
รอกราฟก้าไฮไซเลนแล้วคราวนี้นินจาก็จะมีทีมดอทครบสักทีอ่ะ
<laughs>
ก็จบไปกันเท่านี้ครับกับคลิปสุ่ม Saber ใน patch 3.4 แล้วก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกท่าน
เย่สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู่